เสียงดนตรีเร็วจังหวะตื่นเต้นผสมเสียงเครื่องยนต์และจรวดพุ่งออกไป Fast Pace ไทยฮุก-30 วินาที สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ UNIQUE CAR AUTOS ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถล้ำอนาคต ยานยนต์ระดับโลกและของแรงที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เรามีสุดยอดยานพาหนะที่เร็วเหมือนจรวด แรงเหมือนพายุและราคาโหดสุดๆกับ 2026 Thailand Missile B1 Centauro รถที่ทั้งโลกจับตามองเพราะมันคือตำนานใหม่บนท้องถนน ใครรักความเร็วความแรงความล้ำต้องไม่พลาดไปชมพร้อมกันเลยครับ ดนตรีsoft ลงเล็กน้อยแล้วลื่นขึ้น กลับมาพบกับ UNIQUE CAR AUTOS ช่องของคนรักยานยนต์ที่อยากสัมผัสรถที่แตกต่าง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 2026 Thailand Missile B1 Centauro รถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อขับบนถนนธรรมดา แต่มันเกิดมาเพื่อแสดงพลังความเร็วและความล้ำเหนือจินตนาการ Thailand Missile B1 Centauro ไม่ใช่แค่ซุปเปอร์คาร์แต่คือยานพาหนะไฮบริดที่รวมดีไซน์สุดหรู เทคโนโลยีจากวงการทหารและสมรรถนะระดับโลกเข้าไว้ด้วยกัน มันถูกพัฒนาขึ้นจากการร่วมมือของบริษัทเทคโนโลยีไทยและผู้ผลิตรถหรูชั้นนำ เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ ใต้ฝากระโปรงของ B1 Centauro คือเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo Hybrid ที่ดุดันด้วยกำลังถึง 1,650 แรงม้าอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ 2.4 วินาทีความเร็วสูงสุดพุ่งไปที่ 420 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในโลก ระบบแอโรไดนามิกได้รับแรงบันดาลใจจากจรวดจริง โดยมีปีกและสปอยเลอร์ที่สามารถปรับท่าทางได้ตามความเร็วในแบบเรียลไทม์ ตัวถังผลิตจากคาร์บอนไทเทเนียมคอมโพสิตที่ทั้งเบาและแข็งแกร่งเหมือนชุดเกราะทำให้ B1 Centauro พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะทางเรียบหรือออฟโรด เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องนักบินของเครื่องบินรบ ด้วย Head Up Display HUD แบบ 3 มิติที่ฉายข้อมูลสำคัญทั้งหมดตรงกระจกหน้า มีโหมดมองกลางคืนตรวจจับความร้อนและระบบผู้ช่วย AI อัจฉริยะที่คอยแนะนำการขับขี่แบบทันใจ เบาะถูกออกแบบให้รองรับแรง G สูงๆ และปรับอุณหภูมิได้อัตโนมัติ Centauro ไม่ใช่แค่ซุปเปอร์คาร์แต่มันยังเป็นยานพาหนะ multi-terrain ที่สามารถสลับโหมดไปสู่โหมดลุยออฟโรดได้ในพริบตา พร้อมเกราะกันกระสุนที่สามารถพับเก็บได้ และระบบขับขี่แบบ stealth ที่ทำให้เสียงเครื่องยนต์เงียบสนิทเมื่อคุณต้องการความลับ ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นคือ ราคา สำหรับประเทศไทย 2026 Thailand Missile B1 Centauro มาพร้อมป้ายราคา 98 ล้านบาท หรือประมาณ 2.7 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับเกือบ 100 ล้านบาทสำหรับเจ้าจรวดบนท้องถนนคันนี้ และที่สำคัญผลิตเพียง 15 คันในโลกเท่านั้น โดยทุกคันจะถูกสร้างตามสเปคที่เจ้าของต้องการแบบ custom เต็มรูปแบบ ลูกค้าที่ซื้อจะได้รับบริการสุด Exclusive ตลอด 5 ปีทั้งทีมช่างเทคนิคส่วนตัวสิทธิการเข้าถึงสนามแข่งแบบส่วนตัว และบริการ VIP 24 ชั่วโมงทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่มันคือยานยนต์สำหรับเศรษฐีนักสะสมหรือคนที่ต้องการครอบครองสิ่งที่คนทั้งโลกไม่มี นี่คือตำนานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2026 จุดเด่นของ B1 Centauro ที่ทำให้มันแตกต่าง เครื่องยนต์ V12 Hybrid 1,650 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 420 กิโลเมตร ชั่วโมง ห้องโดยสารล้ำสมัยแบบห้องนักบินเจ็ต โหมด multi-terrain พร้อมกรอบพับได้ ผลิตจำกัด 15 คันทั่วโลก ราคา 98 ล้านบาท คุ้มไหม ถ้าคุณถามคำตอบคือมันไม่ได้สร้างมาเพื่อความคุ้มค่า แต่มันสร้างมาเพื่อความแตกต่าง และความภาคภูมิใจของผู้ที่กล้าจ่ายเพื่อสิ่งที่ไม่มีใครเหมือน เสียงดนตรีกลับมาเร็วขึ้นเร้าใจ Fast ไทยเอาโร10 วินาที อย่าลืมกดติดตาม UNIQUE CAR AUTOS เพื่อชมรถสุดล้ำแบบนี้อีกนะครับ เรามีของแรงของหรูของแปลกที่คุณจะไม่เจอที่ไหนแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ เพลงปิดด้วยเสียงเครื่องยนต์คำรามหนักๆ